ข้าวเช้าวันนี้ครับ เป็นข้าวราดแกงนะครับผม นี่สั่งกับ2อย่างแล้วก็ มีไข่ดาวนะครับ นี่เลย ผัด ดอกหอม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผัด อะไรผัดหมูผัดถั่วผัดหมูใส่ถั่วนะครับ แล้วก็มีผักมีพริกกะปินะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้าน นะครับ ร้านก็อยู่ในปั๊มน้ำมันคอสโมเลยครับ นี่นะ อันนั้นก็ถนนพหลโยธินนะครับ ตรงนี้ก็เป็น บ้านดู่นะครับบ้านดู่เชียงรายนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นบิ๊กซีเชียงราย2นะครับผม เรามากินข้าวดีกว่าครับ นี่ครับ เช้านี้ครับกับ Mr.Driver กินข้าวราดแกงครับผม นะครับ มีผักหลายอย่างด้วย มาครับกินครับ กิน พริกกะปิก่อนดิอร่อยไหม โอ้ย ไข่แตกแล้ว พริกกะปิก่อนสิครับ ร้านนี้เป็นยังไงรสชาติพริกกะปิ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวเปรี้ยว น้ำพริกกะปิเปรี้ยวไปหน่อยครับ ผักหน่อย ไข่ดาว ลองชิมมะเขือดู ขื่นไหม จะขื่นไหม มะเขือกรอบครับ อร่อย แต่น้ำพริกกะปิเปรี้ยวไปหน่อย มะเขือพวง ครับก็ เสร็จเรียบร้อยครับกินข้าว ดู อากาศเชียงรายวันนี้สิครับ แดดจ้าเลย ร้อนครับ นี่ครับ ร้านอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในปั๊มน้ำมันคอสโมนะครับ ติดบิ๊กซีเชียงราย2ครับ จอดรอลูกค้าอยู่ใต้ต้นเนี่ยครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ต้นจามจุรี อายุ100 ปี นะฮะ เดี๋ยว เอากระจกลง ป้าบนี่ฮะ ต้นจามจุรีอายุ100 ปีกศน.เชียงรายนะครับ เนี่ย อายุ100 ปี นะฮะ แล้วก็ตรงข้าม ก็คือ กศน.เชียงรายนะครับนี่ฮะ การศึกษานอกโรงเรียนเชียงรายอยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายไปก็ไปกาดหลวงครับขวาก็ออกไปยังสะพาน พญาเม็งรายนะครับ นี่ครับจอดตรงนี้ครับ ร่มดี หากินกาแฟในบิ๊กซีครับ มันพูดอะไรของมันในเครื่องนี้เนี่ยผมฟังไม่เข้าใจ ที่ร้านนี้ครับ ไปซื้อกาแฟนะครับ เอากาแฟก็ได้ครับ
ได้มันร่มเอากาแฟ
เอสเปรสโซ่ เย็นครับ
จ้ะ
อันนี้ผมใช้คนละครึ่งได้อยู่นะครับเนาะ
ได้ค่ะ
ครับผม ได้แล้วครับ
ลูกค้าหวานปกตินะคะ
ครับผม นี่ครับ เจอแล้วครับ นี่ก็ได้แล้วครับ นะครับ อันนี้เขาจัดน่าเป็นจัด โซนฉีดวัคซีนมั้งครับ ไม่มีคนหรอครับ นั่งเล่นนี่แหละครับ เงียบดี อันนี้ก็สิทธิ์คนละครึ่งเหมือนเดิมนะครับ40 บาท ใช้สิทธิ์ไปก็เหลือ20 บาท นะฮะ